สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย คนไกลบ้าน Channel เสียงแจวๆมาอีกแล้ว พี่น้องสาวน้อยคนไกลบ้านมาอีกแล้วมาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กับปากสีแดงๆนะเนาะจ้ะ ปากบ่แดงก็บ่มีแห้งยางเลยจ้ะพี่น้องจ๋าซึ่งมื้อนี้ สาวน้อยก็จะไป สวนหลวงร9เนาะจ้ะ ก็เป็นครั้งแรกเนาะเป็นครั้งแรกที่สาวน้อย ได้ไปเนาะจ้ะเพราะว่าสาวน้อยก็เห็น พอมันตรงกับวันหยุดก็เลยอยากไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะตอนนี้สาวน้อยก็อยู่บริเวณสี่แยกบางนาเนาะจ้ะ ไปบ่ว่าหลายใหญ่ห่างไปกันเลยจ้ะ นี่จ้า นี่จ้า มาฮอดแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาฮอดแล้วจ้าทุกคน นี่จ้ามาฮอดแล้วนี่บรรยากาศ มาฮอดแล้วก็หิว เห็นไอติมก็เลยกินไอติมสบาย นี่จ้า บรรยากาศ สวนหลวงร9เด้อจ้าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจหลายเนาะเป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะจ้ะ มาฮอดแล้วก็หิว เอาเงินทอน สวยงามมาเลยทุกคน เดี๋ยวเรากินก่อนเนาะเดี๋ยวยังย่างเขาไปข้างใน แซ่บบ่สาวพร
แซ่บจ้า คนงาน
ก็กินมันเป็นปลา
<laughs> จับมาไหนเดี๋ยวก่อน คอย ผมคอยเป็นไหนนะมาแตกแล้ว
สวยแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
แม่นจ้ะ
มาจ้ะทุกคนจ๋า แซ่บแซ่บ กระแลมแซ่บดีทุกคน เดี๋ยวกินแล้วจะพาทุกคนเข้าไปย่างเลาะเบิ่ง
ลืมเห็น
ค่ะ สวยงามมาก สวยงามแบบเวอร์วังอลังการเลย แซ่บ แซ่บ ข้อยแปลกบ่อนใดวะ ข้อยก็งามอยู่เดะล่ะ คือแนมแปลกๆ
ผสมสอง
เย็นเนาะ
กินเดี๋ยวมันละลายก่อน เย็นแข้วบ่ เย็นแข้วบ่
แข้วแมงพี่น้อง แข้วแมง เย็น แซ่บ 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 โอเค thank you นี่จ้า ทุกคนจ้า มาฮอดแล้วจ้า ป๊าด เป็นสวนที่ใหญ่และสวยงามอีหลีพี่น้อง สวยงามอีหลี สวยงามเวอร์วังอลังการ ป๊าด ตื่นเต้นหลายพี่น้อง สวยนี่งะ สวนนี่งาม สวนหลวง ร.9 เนาะจ้ะ เป็นสวนที่ใหญ่และเวอร์วังอลังการอีหลี ป๊าด ทุกคนเห็นบ่ น้ำพุ ป๊าด สวยงามอีหลี มีฮอดรุ้งนำ สวยงามบ่ทุกคน ตื่นเต้นหลาย ดีใจที่ได้มา ที่มีโอกาสได้มา มาเลาะมาชม มาถ่ายคลิปให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งได้ชมกันนะจ๊ะ เห็นว่าทุกคนเป็นสายรุ้ง สวยงามมาก สวยงามหลายทุกคนจ้า ไปพี่น้อง สิพาเลาะ
ไอ้อิ่มนะ ไปกินไหม
เออ ก็ใส่กับถือไว้เด้อเลย ถือไว้ละ นี่สิพาไปเลาะเดี๋ยวย่ำมื้อแลงเนาะ ขายยังน่ะ
ไอ้เปิดไฟ
ขี่ไหม ที่เขาขี่ไปเบิ่งนะ
อ๋อ นี่จ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยว แรงๆเขาจะเปิดไฟในนี่เนาะจ้ะ ป๊าดโธ่พี่น้อง
อ้าวบ้านลืมออกจากบ้าน
น้ำพุจะแม่นสวยงามอาหลีพี่น้อง ป๊าดสวยงามอาหลี สวยงามเวอร์วังอลังการ สวยงามกระดอกกระเดีย ป๊าดพี่น้องเลย เป็นครั้งแรกที่ได้มาอันสวนนี่เนาะ มาเที่ยวงาน สวยงามแห้ง
มืดแท้
มามาพี่น้องมา มื้อนี้พาไปเที่ยวเนาะ สวนหลวงร9เนาะ เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยเห็นมาเนาะแล้วก็สวยงามเวอร์วังอลังการอีหลีพี่น้อง สาวน้อยก็ดีใจหลายได้มาเที่ยว สถานที่ แห่งนี้เนาะสวนสาธารณะเนาะ คือสวยงามหลายคนก็หลายเนาะ มามาพี่น้องมาพาไปเที่ยว น้ำพุก็สวยงาม สวยงามแฮงสวยงามแฮง ตอนนี้แดดเนาะจ้ะ คนก็หลาย ไป ทางไหน คนหลายหลาย ไปเบิ่งว่า ทางนั้นมีหยังขายเนี่ยเนาะจ้ะ ไปเบิ่งว่าทางนั้นเขาขายหยังเนาะมีหยังกินแน่เนาะจ้ะไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยจ้ะ ร้านไก่ย่าง ไก่ย่างขอนแก่นนะจ้า คิวยาวเลยจ้ะ
Sorry.
แซ่บๆนะจ๊ะ เปื่อย ของกินมีส่ำนี้บ่ ว้าว น่ากินมากเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยนะคะ เป็นไงสวยงามไหมคะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับโชว์แรกจะเป็นระบำกินรีนะคะ อันนี้ก็จะมีลีลาที่อ่อนช้อยมากเลยนะคะ แล้วก็งดงามค่ะ ตัวนี้ก็จะแสดงความร่าเริงของเหล่ากินรีนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนะคะสำหรับฟ้อนแพนนะคะ
ข้าวซอย ลำปางนะจ้า
ตัวนี้ก็จะเป็นการฟ้อนทางภาคเหนือนะคะ ก็ผสมผสานการร่ายรำของไทยนั่นเองนะคะ สวยงามมากเลยเนาะแต่ว่า เดี๋ยวเราจะมีการแสดงนะคะอีก 3 การแสดงนะน่าสนใจมากเลย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ของรางวัลนิดนึงนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมีการแจกนะคะ อันนี้เลยแจกคนถือไปด้วยนะคะ <laughs> ล้อเล่นแจกของรางวัลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมต้นนะคะว่ารอบๆบริเวณงานของเราค่ะ เราก็จะมีเป็นร้านต่างๆนะคะ จากทั้ง 4 ภาคของประเทศไทยนะคะ
เชียงใหม่
เดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อนะคะให้กับพิธีกรสาวสวยภาคสนามละกันนะคะ เดี๋ยวเขาจะพาไปดูว่ารอบๆเราเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ข้าวแตน
แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาบนเวทีมาเล่นเกมกันแล้วก็มาชมการแสดงสวยๆกันอีกนะคะสักครู่เดียวค่ะ
น้ำแตงโม ข้าวแตนน้ำแตงโมเชียงใหม่จ้า
ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โซนของภาคกลางนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพากันไปดูค่ะว่าร้านค้าโซนภาคกลางนะคะ วันนี้มีร้านไหนค่ะนะคะมาจัดโปรโมชั่นพิเศษกันบ้างเริ่มต้นนะคะที่ร้านของก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจากจังหวัดอยุธยาค่ะสำหรับร้านนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นต้นตำรับเลยนะคะของก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด หงกี่ เชียงใหม่คือกันจ้า เห็นบ่ ราคาตามนี้นะจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นสูตรนะคะที่ตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่นนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบต่างๆค่ะเขาก็จะมีทางให้คุณได้รับประทานกัน
จะแซ่บนะจ๊ะ
ต้องบอกเลยว่าเยอะมาก อย่างเมนูที่เป็นเมนู signature นะคะของทางร้านเนี่ยก็จะเป็นน้ำพริกนะคะปลาร้าร้องไห้ อันนี้เขาบอกว่า
ตรงนี้ก็ได้เดินขึ้นมาเลยนะคะ
ว้าวทุกคนเบิ่งไก่
นะคะใครร่วมเล่นเกมของเราขอให้รวยนะคะ <laughs> มาละหนึ่งค่ะนี่ขอเป็นผู้ใหญ่ขอเป็นผู้ใหญ่มาละหนึ่งนะคะอุ้ย
ไก่ย่างบ่ทันย่างจนบ่ทันพี่น้อง
พี่คนนี้เป็นสเปคดิฉันเลยนะคะ
คนมันหลายเนาะ
นี่จะบอกว่าดิฉันเนี่ย ไม่ได้ชอบคนที่หน้าตานะคะแต่ชอบคน
ย่างจนบ่ทัน
มากกว่า
ไก่ย่างขอนแก่น
มีไหมคะ
ถ้าซื้อไส้กรอกอีสานพี่น้อง อยากย่างไปแล้วก็ยังกลับมา อยากกินไส้กรอกอีสานเนาะจ้ะ แซ่บๆนะ คิวแล้วจ้า สี่ไม้ค่ะทำเป็นสองสอง แยก ใช่ค่ะ ค่ะ จะแซ่บเด้จ้ะ ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ นี่จ้า ไส้กรอกอีสาน คิวกับบ่ยาวปานใดเนาะจ้ะ สาวน้อยก็ได้มาแล้วสี่ไม้ นี่จ้าได้มาแล้วสี่ไม้ไม้ละ25 บาท ได้มาแล้วก็กินจ้ะ หิวข้าว ไม้ละ25 บาท
แต่อันไหน
ลนไฟ
จะมีงาม
บ่แม่นสุกได้ลนไฟ
อย่างละพัน
อืม อืม ส้มเนาะ แต่ว่าส้มนะ
ค่อยบ่เห็นนะเนี่ย
ว่า
ค่อยบ่เห็นนะผมเห็นอยู่
รสช็อกโกแลต เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็จะได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะ สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดีบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะทุกคนจ้า